สวัสดีครับ ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ วันนี้มาเดินดู ในสวนนะครับ เป็นสวนผสมผสาน ปลูกผสมผสานระหว่างผลไม้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินดูกันนะครับ ชนิดแรกก็คือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ ตรงกลาง มีกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยง ก็ช่วงแรกก็จะเป็นผลผลิตของมะละกอก่อนนะครับ เรามีมะละกอ พันธุ์แขกนวลนี่นะครับ เดินดูกันนะครับ แล้วก็มีขุดร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำนี่น้ำเต็มนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้ ดีมากนะครับ น้ำฝนตกนะครับ นี่มะละกอแขกนวลมี มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว แล้วก็สลับกับ ส้มโอทับทิมสยามนะครับ แล้วก็ ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับส้มโอมีสองสายพันธุ์นะครับ นี่นะครับสลับกันไป เดินดูกันไปนะครับ แปลงนี้อายุประมาณห้าเดือนนะครับ ตอนนี้ปลูก ไป เกือบเต็มพื้นที่นะครับ ผมว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละที่ปลูกไปนะครับ ก็เหลืออีกนิดหน่อยก็จะปลูกส้มโอเพิ่มนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เราออกแบบเองเลยนะครับ อยากปลูกอะไรก็ปลูกนะครับ ก็คือตำแหน่งก็จัดเองเลยนะครับ อย่างที่บอกก็ พืชหลักนะครับ ผลไม้ของเราก็คือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนี่นะครับ แซมสลับด้วยส้มโอขาวน้ำผึ้ง แล้วก็ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ส่วนมะละกอกับกล้วยเนี่ยเราตั้งใจปลูกให้เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ให้ร่มเงากับมะพร้าวแล้วก็มะละกอในช่วงแรกที่ต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ เราใช้ต้นกล้วยนี่แหละนะครับ เป็นให้ร่มเงากับ มะพร้าวแล้วก็ส้มโอนะครับนี่ มีการขุดร่องน้ำน้ำเต็มนะครับ น้ำสมบูรณ์มากนะครับ นี่เข้ามาเต็มเลยนะครับ นี่ให้เห็นส้มโอ ขาวน้ำผึ้งนะครับ อายุตอนนี้ประมาณสักสี่เดือนได้นะครับกำลังแตกยอดสวยงามมาก นี่นะครับส้มโอขาวน้ำผึ้งที่ เป็นแถวตรงไปนี่นะครับ ลงดินได้สี่เดือนนะครับ แตกยอดสวยงามมาก นี่นะครับ ให้ดูภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการปลูกผลไม้ผสมผสานนะครับ มีมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ กับ ส้มโอขาวน้ำผึ้งแล้วก็ส้มโอทับทิมสยาม ใช้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงกับมะละกอนะครับสองชนิดนะครับเป็นพี่เลี้ยง ให้ร่มเงาให้เขาโตนะครับ ให้มะพร้าวกับส้มโอโตก่อนนะครับ ค่อยเอากล้วยออกนี่นะครับ ที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ สวนผสมผสานผลไม้นะครับ ออกแบบเองนะครับ อยากปลูกตรงไหนอยากปลูกอะไรก็ปลูกเองเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ อ่านี่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ